จะเปิดไฟตอนหัวค่ำและปิดไฟตอนรุ่งเช้า เปิดไฟตอนกลางวัน สั่งงานด้วยสวิตช์สามทางนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานสวิตช์แสงหรือเซ็นเซอร์แสงเปิดปิดหลอดไฟได้ตอนกลางวัน หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สวิตช์แสง หลอดไฟ เทอร์มินอลต่อสาย สวิตช์สามทาง และเบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นด้านหลังของสวิตช์สามทาง หมายเลขศูนย์ หมายเลขหนึ่ง และหมายเลขสาม หมายเลขศูนย์กับหมายเลขหนึ่ง ก็จะต่อถึงกัน เมื่อเรากดสวิตช์สามทางนะครับ หมายเลขศูนย์และหมายเลขสามก็จะต่อถึงกัน เมื่อเรากดสวิตช์สามทางอีกหนึ่งครั้งนะครับ หมายเลขศูนย์และหมายเลขหนึ่งก็จะต่อถึงกัน จ่ายไฟให้ตัวสวิตช์สามทางนะครับ หมายเลขศูนย์ ออกจากสวิตช์สามทางนะครับ หมายเลขหนึ่ง ก็จะไปเข้าตัวสวิตช์แสงนะครับ เปิดปิดไฟตอนกลางคืน ออกจากสวิตช์สามทางหมายเลขสามนะครับ จะเปิดปิดไฟตอนกลางวันนะครับ หมายเลขหนึ่ง เปิดปิดไฟตอนกลางคืน สั่งงานด้วยตัวสวิตช์แสงนะครับ แสงสว่างน้อย หลอดไฟสว่าง แสงสว่างมาก หลอดไฟก็จะดับนะครับ ส่วนหมายเลขสามนะครับ จะเปิดไฟตอนกลางวัน สั่งงานโดยไม่ผ่านสวิตช์แสงนะครับ สามารถเปิดได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์แสงแบบสามสาย จะมีสายการต่อใช้งานอยู่สามเส้นนะครับ สายสีแดง สายสีขาว และสายสีดำนะครับ จ่ายไฟให้ตัวสวิตช์แสงนะครับ สายสีดำและสายสีขาว สายสีดำก็จะเป็นสายลาย สายสีขาวก็จะเป็นสายนิวตันนะครับ จ่ายไฟให้สวิตช์แสง สายสีดำและสายสีขาว ออกจากสวิตช์แสงนะครับ ก็จะไปหาโหลด โหลดวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหลอดไฟ สายสีแดงก็จะเป็นสายลาย สายสีขาวก็จะเป็นสายนิวตันนะครับ สายสีขาวจ่ายไฟให้สวิตช์แสงและออกไปหาโหลด ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายและสายนิวตันออกจากเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้าตัวสวิตช์แสงนะครับ สายนิวตันสายสีฟ้าออกจากเบรกเกอร์เมน ก็จะมาผ่านเทอร์มินอลนะครับ ก่อนเข้าสวิตช์แสง สายนิวตันออกจากเบรกเกอร์เมนก็จะมาเข้าสวิตช์แสงนะครับ สายสีขาว ต่อไปนะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าสวิตช์สามทางนะครับ สายลายสายสีน้ำตาล ออกจากเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าสวิตช์สามทางนะครับ หมายเลขศูนย์ ออกจากสวิตช์สามทาง หมายเลขหนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับ ออกจากสวิตช์สามทาง ก็จะมาเข้าสวิตช์แสงนะครับ จะมาผ่าน terminal สายลายนะครับ จะมาผ่านสวิตช์สามทาง ออกจากเบรกเกอร์ main ก็จะมาเข้าสวิตช์สามทางหมายเลขศูนย์ ออกจากสวิตช์สามทางหมายเลขหนึ่ง ก็จะมาเข้าสวิตช์แสงนะครับ สายสีดำ ตอนนี้เราจ่ายไฟให้สวิตช์แสงแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ออกจากสวิตช์แสง ก็จะไปเข้าตัวหลอดไฟ ออกจากสวิตช์แสงนะครับ สายสีแดง ก็จะเป็นสายลาย สายสีขาว ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ ลายและ neutral ออกจากสวิตช์แสง ก็จะมาเข้าตัวหลอดไฟนะครับ สายลาย สายสีน้ำตาลนะครับ สาย neutral สายสีฟ้านะครับ ออกจากสวิตช์แสงก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ตอนนี้เราต่อสวิตช์แสงเปิดปิดไฟตอนกลางคืนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันก่อนนะครับ On Breaker สวิตช์แสงนะครับ จะทำงานต่อเมื่อมีแสงสว่างน้อย และหยุดทำงานต่อเมื่อมีแสงสว่างมาก ต่อไปนะครับ เราจะมาต่อสวิตช์แสงเปิดปิดไฟตอนกลางวันนะครับ Off Breaker ตัวสวิตช์สามทางนะครับ เข้าหมายเลขศูนย์ ออกหมายเลขหนึ่งนะครับ เปิดปิดไฟตอนกลางคืน ออกหมายเลขสามนะครับ เปิดปิดไฟตอนกลางวันนะครับ ออกจากสวิตช์สามทาง หมายเลขสาม ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ออกจากสวิตช์สามทาง ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ สวิตช์แสงเปิดปิดไฟตอนกลางคืน สายลายออกจากล่างเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้าสวิตช์สามทาง หมายเลขศูนย์ ออกจากสวิตช์สามทาง หมายเลขหนึ่ง ก็จะมาเข้าสวิตช์แสง สายสีดำ สายนิวตันออกจากล่างเบรกเกอร์เมน ก็จะมาเข้าสวิตช์แสง สายสีขาว เราจ่ายไฟให้สวิตช์แสงนะครับ สายสีดำและสายสีขาว ออกจากสวิตช์แสง สายสีขาวและสายสีแดงนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟ เปิดปิดหลอดไฟตอนกลางวันนะครับ ออกจากสวิตช์สามทาง หมายเลขสาม ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker สวิตช์แสงจะทำงานต่อเมื่อมีแสงสว่างน้อย และหยุดทำงานต่อเมื่อมีแสงสว่างมาก เปิดไฟตอนหัวค่ำและปิดไฟตอนรุ่งเช้า ทีนี้นะครับ เราอยากเปิดหลอดไฟตอนกลางวันนะครับ เราก็จะกดที่สวิตช์สามทางนะครับ เปิดปิดหลอดไฟตอนกลางวัน ถ้าเราจะสั่งงานด้วยสวิตช์แสงนะครับ เราก็กดที่สวิตช์สามทางนะครับ จะเปิดไฟตอนหัวค่ำและปิดไฟตอนรุ่งเช้า เปิดไฟตอนกลางวัน สั่งงานด้วยสวิตช์สามทางนะครับ เปิดไฟด้วยตัวสวิตช์แสง ทำงานต่อเมื่อมีแสงสว่างน้อย และหยุดทำงานต่อเมื่อมีแสงสว่างมาก สำหรับท่านใดที่สนใจอุปกรณ์สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ